พานหรือสมหมูนี่
สมพาน
สมพาน
ไทยไม่มั่นแน่
<laughs> ห่อเท่าไรนี่
หกห่อห้าสิบ
ห้าสิบก็ได้
หกห่อห้าสิบ
อ่าเอามาเอาที่ตื่นใส่ห่อหนึ่ง
เออเออเอาเอาอันนี้สมพานบ่สมหยัง
ชมพาน
สมพาน
นั่นแหละ
เออเอาสมพานก็ได้เอาห้าสิบพัน
สมบูรณ์
ไปสับประหลาดนี่ <laughs> ตัวตัวใหญ่เลย
ดอกกระเจียวเอาลายไปไหนดอกกระเจียว
เออเนี่ย โลเท่าไรเขาจะขายโลสามสี่แสนอะไรบอกเดี๋ยวนี้
ก็โลละสองแสนไป
เนี่ยอยู่เมืองพีนขายโลสามแสน
อันนี้โลสองแสนห้า
เออพี่น้องโลหนึ่งสองแสนปลายก็ถือกอยู่ถือกอยู่
ดอกกระเจียวเอาลายไปไหนสามถุงห้าสิบก็ได้
ถือว่าถือกอยู่ โอ้ยเอา เอาแต่พอได้กินเท่าไรก่อนจานเท่าไรนี่ฮะ
อันนี้อันสี่สิบก็ได้จุนี่เศร้า
เออซุ่มนี่เศร้า
นั่นแหละ
สิบพันบ่ได้บ่ไปเท่ารุดให้แน่เห็นว่ากะ
โอ้ยบ่ได้แล้วสิบพัน
ฮะ
เก้าพัน
เศร้าพันโลด
รุดนายเลยได้ค่าจานเช่าหาพอ
ขายจานเจ้าห้า
อืม
ยาจะบ่เอาซะ
บ่าวว่ะ
<laughs> หยอกเราพี่น้องเรายุใช่เอาเอาเอา
กับสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดแคมทางพี่น้องเนาะตลาดแคมทางอยู่ทางฝั่งลาวเขาเจ้าขายเครื่องขายสินค้าพี่น้อง ก็จะมีพวกเครื่องป่าของดงหยังจั่งซั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ นี่ร้านขายเครื่องเขาเจ้าก็ มันจะเป็นแบบ <laughs> แบบว่า อิสระพี่น้องเสรีโอ้มีแล่นแล่นพี่น้องแล่นแล่นโตใหญ่หนึ่ง แล่นกับดอกกระเจียวพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ผู้เฒ่าเขาเจ้ามามุงซื้อพี่น้องเอ้ย อืมแล่นกับดอกกระเจียวดอกกระเจียวอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเอาดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวจานหนึ่ง บ่ฮู้ว่าจานหนึ่งเท่าใดพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปถามเขาเจ้าแต่ว่าเบิ่งก่อนให้เขาเจ้าซื้อแล่นซะก่อนพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าซื้อแล่นเขาเจ้ากินแล่นโอ้แล่นมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวแล่นเด้อพี่น้องบ่แม่นตัวเหี้ยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบางคนสิบ่เข้าใจที่ว่าอันนี้คือตัวเหี้ยบ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้คือแล่นแล่นกับเหี้ยนี่มันจะคล้ายๆกันพี่น้อง จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันบ่คือกันได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ป๊าดสิกล้าลงไปซื้อบ่พี่น้องบัดนี้คันลงไปซื้อไปถามซื้อนี่คันเราบ่ซื้อนี่เขาเจ้าฮ้ายหัวเด้อพี่น้อง <laughs> เออพุ่น แล่นหลายอีหลี โตหนึ่งโลหนึ่งบ่แม่นโลหนึ่งสองสามแสนแล้วบ่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยแล่นนี่ โลหนึ่งสามแสนพู้นบ่จัก โตใหญ่ๆนี่ก็สิไปประมาณสี่ห้าแสนพู้นจักพี่น้องเอ้ย อืม สิกล้าลงไปบ่พี่น้องคันลงไปบ่บ่ซื้อซอยเขาเจ้าเขาเจ้าตีคุ้มตาเลยได้ห่านแถวนี้ <laughs> นะอ๋อหยอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมดอกกระเจียว ลงไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยว Billy เอารถไปจอดแล้วก็สิลงไปเบิ่งอ่าดอกกระเจียวกับพี่น้องดอกกระเจียวว่าเขาขายกันแนวใดดอกกระเจียวนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปอ่าพี่น้องมื้อนี้ Billy สิเดินทางไปอั่นพระลานไชเนาะพี่น้องเนาะพระลานไชก็คือเมืองพระลานไชก็คือมื้อนี้มีงานดองพี่น้องมีงานดองอยู่เมืองพระลานไชพี่น้องเนาะเนี่ย Billy ก็สิไปไปพุ่นแหละเพราะว่าคนรู้จักอ่า Billy เนาะคนฮักแพงกันเพิ่นเอาเมียอยู่ทางเมืองพระลานไชพุ่นแหละมื้อนี้ก็เฮาก็สิเดินทางไปสไลด์กัดบัตรเชิญนี่เด้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มีอันซองบัตรเชิญเนาะท่านท่านหน่อยบ่ท่านหน่อยเนาะไอ้น้อยเนาะชื่อลาวนะไอ้น้อยไอ้น้อยหรือว่าไอ้น้อยเนาะที่เฮาเอิ้นกันที่ว่ารู้จักกันนะพี่น้องเรามาเอาเมียอยู่เมืองพระลานไชเนาะเราเอาเมียอยู่บ้านบ้านน้ำบักมี่พี่น้องบ้านน้ำบักมี่นี่เป็นบ้านของบ่าวอันบ่าวเผิงอาก้อยพี่น้องเนาะเผิงอาก้อยคือว่าอันน่ะคนที่เฮารู้จักกันนี่แหละบ่าวเผิงอาก้อยหรือว่าอาก้อยแหละนะพี่น้องเนาะที่พี่น้องรู้จักกันแหละพอมื้อนี้ Billy มาก็พอดีสิแวะถ่ายคลิปแคมทางเมื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยแล้วก็สิถือโอกาสไปแวะงานดองเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาศัยแบบควบใส่กันเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ Billy ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังพอปานใดพี่น้องเพราะว่าไปรอถ่ายคลิปมันก็บ่ค่อยได้พี่น้องเนาะยอดวิวช่วงนี้ก็ตกๆก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอิหยังให้พี่น้องเบิ่งมีแต่ Billy สิออกไปหานอนพุ่นแหละบ้านนอกคือเก่านอนป่านอนดง สองสาม มื้อ สี่ห้า มื้อจังมาบ้านเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะจังได้คลิปม่วนๆมาให้พี่น้องเบิ่งไปแบบบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเปิดงานจักโมงเด้อพี่น้องเด้อขอเว้าก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดงานจักโมงแต่ว่าเฮามานี่จักโมงแล้วนี่สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงแล้วพี่น้องยังบ่ทันฮอดไสอยู่หกผูกแขนสิบค่ำเดือนหกผูกแขนสิบค่ำเดือนหก สิบโมงเช้าเออเวลาเก้าโมงห้าสิบโมงเช้าโอ้พี่น้องบ่ไกลพี่น้องเวลาเก้าโมงห้าสิบโมงโมงเช้าที่ว่าเพิ่นจัดงานน่ะเนาะเวลาเก้าโมงถึงสิบโมงเช้าเวลาเพิ่นจัดงานแต่ว่าตอนนี้จักโมงแล้วพี่น้องนี่เพิ่นเขียนนี่เก้าโมงถึงสิบโมงเช้าเนาะ Billy ก็เดาๆเอานี่แหละแต่ว่าตอนนี้ก็สิประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะหรือสิเข้าสิบสองโมง <laughs> มันสิทันบ่ล่ะพี่น้องตอนนี้เฮาไปมันสิทันบ่พี่น้องเฮาไปนี่บ่ฮู้ว่าสิทันหรือบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องแต่ว่างานดองนี่ทันบ่ทันก็ Billy ก็ต้องไปผูกแขนอ้ายเพราะว่าเฮารู้จักกันนี่พี่น้องถึงสิบ่ทันก็บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ว่า Billy ก็ต้องไปส่งซองให้อ้ายแล้วก็ไปผูกแขนอ้ายผูกแขนเอื้อยเนาะแล้วก็จังลบเมื่อพี่น้องเนาะก็บ่ทันก็บ่เป็นหยังคันบ่ทันก็สิบ่ทันแบบพวกแบบพวกอันน่ะอาหารการกินหรือว่าพวกอันเครื่องสอกเครื่องเสียงหรือว่าพวกเพลงนี่แหละพอดลำพวกนี้ก็สิบ่ทันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้ไปผูกแขนอ้ายเพิ่นก็ดีใจแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งกันเบิ่งแล่นซะก่อนแล่นอยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้องเอาเงินกับพี่น้องเอ้ย โอ้ยกูมือนี่กระเด็นนี่พี่น้อง เงินเงินก็อยากเฟ้อหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเงินบ้านเฮามันอยากเฟ้อหน่อยนึงเพราะว่าเงินเงินลาวเฮานี่ห้าสิบพันนี่ได้ ได้แต่ร้อยบ่ฮอดร้อยบาทบ่ฮอดบ่วะบ่ฮอดร้อยซ้ำพี่น้องเพราะว่าเงินมันอยากอยากเฟ้ออีกแล้วตอนนี้เนาะเพราะว่าคัน อันนั้นแน่ก็สิคะแนนแบบว่าคันคือแต่เก่าอะสิคะแนนช่วงนี้เงินขึ้นอีกแล้วพันบาทนี่ได้ห้าแสนปลายพุ่นเด้ห้าแสนซาวพุ่นเด้พี่น้องแต่เก่ามีแต่ห้าแสนเนาะเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราลงไปเลือกเบิ่งห่อส้มเลือกเบิ่งอีหยังกับพี่น้องว่าเงินที่เราถือลงไปนี่สิได้หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปซื้อห่อส้ม ห่อส้มหมู ซื้อแน่
ซื้อยัง
ซื้อดอกกระเจียวกับห่อส้ม
เอาส้มย่างส้ม
เรียกว่าสิซื้อเล่นสะดอก
โอ้ยเฮาบ่กินแลน
บ่เอาส้ม
<laughs> อู้ตัวใหญ่เลยเนาะ
สมพานบ่หรือสมหมู
ส้มวะ
แม่นแหละ
อันนี้อึ่งพี่น้องส้มอันนี้ส้มพานหรือส้มหมูอันนี้
สมพาน
ส้มพาน
พัน
<laughs> ห่อเท่าไหร่นี่
หกห่อห้าสิบ
หกห่อห้าสิบก็ได้
หกห่อห้าสิบ
อ่าเอามา เอาที่ตื้มใส่ห่อนี่
เออเออเอาเอาอันนี้ส้มพานบ่ส้มหยัง
ชมพาน
ส้มพาน
นั่นแหละ
เออเอาส้มพานก็ได้เอาห้าสิบพัน
สมหมู
ปลา พอแล้วสิซื้อดอกกระเจียวได้เลย โอ้พี่น้องเอ้ยยังปลาคออันนี้
ห่อโลหกสิบนั่น
โอ้ยซื้อไปยังไงแก เอ้ยเพิ่นว่าขายแสนห้าพี่น้อง อืมอืมอืม
เอาโล
คือดินแห้งเด้อ
เอาโลหนึ่งบ้าง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนปลาพี่น้องเอ้ย ปลาคอปลาคอหน้าบ่เอ้ย
ปลาคอหน้า
หวยเฮานี่เด้
เออ ปลาคอห่วยปลาสับประหลาดนี่โตเท่าไรสับประหลาดนี่
ล้าน
โอ้ยตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่นะล้าน
ดอกกระเจียวเอาลายไปไหนดอกกระเจียว
เออเนี่ย โลเท่าไรเขาจะขายโลสามสี่แสนอะไรบ่เดี๋ยวนี้
บ่โลละสองแสนปลาย
เนี่ยอยู่เมืองพินขายโลสามแสน
อันนี้โลสองแสนห้า
เออพี่น้องโลหนึ่งสองแสนปลายก็ถืออยู่ถืออยู่
ดอกกระเจียวเอาลายไปไหนสามถุงห้าสิบก็ได้
ถือว่าถืออยู่ โอ้ยเอา เอาแต่พอได้กินเท่าไรก่อนจานเท่าไรนี่ฮะ
อันนี้อันสี่สิบก็ได้จุนี่เศร้า
เออซุ่มนี่เศร้า
นั่นแหละ
สิบพันบ่ได้บ่ไปเท่ารุดให้แน่เห็นว่ากะ
โอ้ยบ่ได้แล้วสิบพัน
ฮะ
เศร้าพัน
เศร้าพันโลด
รุดนายเลยได้ค่าจานเศร้าหาพอ
ขายจานเจ้าห้า
อืม
ยาจะบ่เอาซะ
บ่าวบ่
<laughs> หยอกเราพี่น้องเรายุใช่เอาเอาเอาซื้อซอยเอาสองจาน
เนี่ย ว่ายาแล้วก็จะช่อยเลย
เมื่อเช้าเนี่ยก็ย่านแต่บ่ได้ขายเนาะฮุบใจฮุบใจจักเขาเอาบ่เอาบ่จักฮุบใส่จานก่อนโอ
อาจักจาน้บ่ลูกเอ้ย
ยจับ เอาสองจานก็พอแหละ
เอาสองจานบ่
บ่เอาสามจานโลดห้าสิบพัน
อืม
อืมเอาสาม
สามจานห้าสิบเอาสาวสามจานก็ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อไปให้ผู้เฒ่าอยู่บ้าน
อืม
อืมข่อยก็บ่ค่อยได้กินดอกส่วนหลายเขามากินพวกหมี่พวกมาม่าจังซี่แหละ ป้าส้มหมูเอ้ยเราเฮ็ดนะพี่น้อง
ต้มหมูป่า
ส้มหมูป่าส้มพาน อืม เป็นเท่าไรแม่เฒ่าห่อส้มนี่เจ้าเดียวกันบ่ห่อส้มนี่
ห่อชมก็ห้าสิบดอกกระเจียวนี่ก็ห้าสิบเป็นแสนหนึ่ง
รุดได้บ่ประมาณแปดสิบบ่ได้บ่ เอารุดให้ได้แปดสิบเนาะ
<laughs> ลุดบ่ได้เลยลูกเอ้ยขอน
ฮะ
ไปถ่ายรูปน้ำบา
ำ
Billy ไหม
<laughs> เอาคือว่ารุดบ่ได้เอารุดสิบพันใช่ไหมเฒ่าเนาะ คาดิโดได้รุดสิบพันเด้อให้ร้านเด้อ
บ่ได้ บ่ได้
เฮ้ยขายดีอะไรไปเฒ่าเรา
สิขายดีจังบ่
เรื่องเข้ามาพี่น้อง เราขายให้เลยสามจานเอาไปเฒ่าเอา
ขอบใจหลายๆเด้อมานมาน
อืมอืมขอบใจขอบใจคือกัน
ให้ถึกเลขหา
โอ้มาบัดเดียวเกือบเบิดเลยเนาะนี่เนาะ ห้าสิบพันนี่พี่น้อง
หมูชื่อแล้วได้ยางกระติ๋วได้
ห้าสิบพันนี่ ในหลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยห้าสิบพันนี่เป็นเงินเงินไทยก็ประมาณบ่ฮอดร้อยบาทซ้ำตอนนี้พี่น้องเนาะบางเทื่อก็ ถืออยู่มัน
หมดแล้วแกเข้า
แปดเก้าสิบบาทประมาณนั้นแหละพี่น้องเก้าสิบกว่าบาทประมาณนั้นเพราะว่าเงินมันขึ้นช่วงนี้พี่น้อง
มันมาได้ซื้อ
เงินมันขึ้น
ว่าบ่ให้มันได้ไปตายถึงได้สิ
อ่ะ เหลืออันนี้อันนี้สี่สิบพันนะพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นจะขายสี่สิบพันตัวนี้ก็สามพันนะพี่น้อง
เฮ้ย
สัตว์ประหลาดนี่หลายโตแห้งเลยสัตว์ประหลาดนี่ <laughs> สัตว์ประหลาดเมื่อนะเฮามาเขาเจ้าขี่รถเหยียบบักโต๊ะใหญ่หนึ่งซ้ำแล้วนั่นน่ะ เฮาว่าสิจอดรถลงเอาอยู่ก็เขาบ่กินนะยาและรถสิบล้อเขาจอดเอา
โอ้เสียมาให้ทุกคนทุกคน
ใหญ่ใดมันข้ามทางมื้อนะอ้าคนจนย่าน
เอามาให้คอยเด้อเสือหน่าเด้อ
<laughs> คอยกันแต่เกิดงะเห็นเห็นเธอเดียวแหละ
คอยสิกินกะค่ะ
รถเหยียบนี่ซ้ำเลยตัวนี้
บ่เอา
รถสิบล้อเหยียบมัน
อ่า
คันรถเก๋งเหยียบนี่บ่ตาย รถสิบล้อเหยียบมันพี่น้องไงมื้อนะฮะเป็นแคมทาง อึ้งก็ยังบ่เบิดอยู่เนาะอึ้งนี่ก็เนาะ <laughs> ตอนแรกลืมห่อสุ่มเลยเมื่อเลยเอาแล้ว <laughs> ลืมห่อสุ่ม
โตหาอยู่ดอก
<laughs> ลืมห่อสุ่มพี่น้องเลย มีห่อสุ่มได้ห่อสุ่มสุ่มสุ่มยังก่อนชมผ่านบ่
ชมพาน
เออเอียงอันนี้ปลาแดกบ่นี่ฮะ
เตี้ยพาน เตี้ย
เพียผ่าน โอ้เมียเพียผ่านพี่น้องเลย
แดกมัน
ปลาแดกมันนอนสะอาด อึ้งนี่ขายนะได้อึ้งนี่
โลละแสน
โลละแสน มันสิเบิดยามมันแห้งพอดีแล้วเนาะฝนตกอีกมันนี่สิได้อีกอยู่บ่อึ้ง
จังหว่าเด้อคันบ้านได้บ่ทันออกเลยได้
เออ อยู่บ้านข่อยมันออกอยู่มันออกบ่หลาย
คันบ้านได้ออกหลายแล้วก็มันก็บ่ได้
มึงพี่น้องเอ้ยอึ่ง อึ่งโลละแสนพี่น้องเอ้ยไผมาก็แวะซื้อให้เด้ออ่านะเลยโค้งบ้านดงบังขึ้นมาหน่อยหนึงพี่น้องโลละแสนเพิ่นขาย อึ่งอึ่งยางเด้อเนาะ อึ่งยางอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปงานผูกแขนก่อนยังบ่ทันพี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อเด้อ เดี๋ยวเอานี่ไปถ่ายรถกับพี่น้องผูกแขนยันบ่ทัน เพราะว่ามันสิบเอ็ดโมงเลยตอนนี้ อ่า นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวกับห่อส้มพี่น้องเอ้ยอ่ะ ติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรีบไปงานผูกแขนมันยังบ่ทันพี่น้องยังบ่ทันงานผูกแขนเพิ่น <laughs>